เอาละครับ สวัสดีครับผม กินง่ายอยู่ง่ายกันนายแทนเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้วัตถุดิบมี ไม่กี่อย่างนะครับ ก็คือวันนี้จะชวนทำทุกคน <laughs> จะชวนทุกคนทำ ผัดกะเพราเครื่องในไก่ นึกอยากกินเครื่องในไก่ มีตับไก่กึ๋นไก่ นะครับ จะได้มีกลิ่น หลังจากรู้ผลการออกสลากวันนี้แล้วเซ็งเลยฮะ <laughs> ซื้อ75เอาหวยออก85 <laughs> โอเค เข้าเรื่องของเรา อันดับแรกก็คือแสนง่ายครับกับผัดกะเพราผมว่าใครๆก็ทำเป็นนะ พอดีผมได้ใบกะเพรามา ใบกะเพราบ้านมานะครับ แล้วก็มีดอกกะเพราแล้วก็ผมมีถั่วฝักยาวเหลือต้องใช้งานเขาให้หมดไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะบวมนะครับ ถ้าบวมแล้วกินไม่อร่อย ทีนี้พริกที่ใช้ผมจะใช้ทั้งพริกแห้งแล้วก็ พริกสดนิดหน่อยนะครับ ผมใช้ปริมาณที่ผมชอบนะ ความเผ็ดเนี่ย ตามใจชอบเรานะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยกระเทียมนะครับ แล้วก็ผมจะ มีไข่เป็ดด้วยครับ เดี๋ยวผมจะดาวไข่เป็ด ขอเวลาเตรียมการแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวมาทำกันครับ เอาละ น้ำมันร้อนแล้วครับ ทีนี้ก็ใส่เลยครับ ไข่ฟองไข่เป็ดคู่ของเรานะครับ โขลกต่อครับ ทีนี้ก็ ทำการผัดได้เลยนะครับ ตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วก็ใส่พริกกับกระเทียมที่เราตำไว้นะครับ ที่สำคัญนะครับ <laughs> น้ำล้างครกนะครับ จะขาดนะครับ เอาละครับพอผัดจนพริกกับกระเทียมของเราเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วนะครับ ผมใช้พริกแห้งด้วยนะ ก็จะใส่เลยครับ เครื่องในไก่ของเรานะครับ ตามด้วยน้ำล้างครกนะครับ เอาละพอเราผัดไปเรื่อยๆปล่อยให้เดือดนะครับ คือไม่ต้องไป <coughs> แหมกินได้ใจ ไม่ต้องไปคนเขารุนแรงนะครับ เดี๋ยวไข่อ่อนแตกนะครับ ปรุงรสพื้นฐานได้เลยครับง่ายๆสไตล์เรา นิดนึงฟรุ้งฟริ้งนะครับ นิดนึงครึ่งช้อนชา <coughs> นี่ น้ำปลานะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับ ซอสอเนกประสงค์ 1 ช้อนโต๊ะ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าเครื่องในจะสุกกันนะครับ ให้ไข่สุก ให้ตับสุกนะครับ ปรุงแล้วชิมหน่อยครับ ความเผ็ดได้ละ ขอซอสอเนกประสงค์อีกนิดนึง ซอสอเนกประสงค์เนี่ยผมว่ามันมีความสะดวกในการ <coughs> ปรุงอาหารดีนะ ถ้าหากใครยังไม่ลองทำลองเข้าไปลองทำดูนะครับ ผมว่านะฮะมันสะดวกรวดเร็ว ชีวิตเราจะง่ายขึ้นจริง สุกแล้วครับ เติมด้วยถั่วเลยครับ วันนี้ ผัดกะเพราเครื่องในไก่เดี๋ยวผม ใส่ถั่วหน่อยครับ เพราะว่ามีอยู่ในตู้ <laughs> ต้องประหยัดถ้าช่วงนี้หวยกิน <laughs> ที่บ้านผมก็เรียกว่าหวยแดกอะ <laughs> โดนหวยแดก ซื้อ75ออก85พระเจ้าช่วย หอม แต่ละ พริกแห้งนี่ที่ผมตำไอ้โขลกไม่ละเอียดนะเพราะว่าถ้าโขลกละเอียดมากๆมันจะเผ็ดมากนะ เอาแค่กลิ่นหอมเฉยๆนะครับ เอาละถั่วสุกแล้วครับ สุดท้ายจบแล้วจบกันกับ ใบกะเพรากับดอกกะเพรานะครับ มีดอกกะเพราด้วย จัดเต็ม ปิดไฟ โอเค จัดจาน เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มาแล้ว เมนูง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้นะครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทน ก็คือผัดกะเพราเครื่องในไก่นะครับ แต่พอดีมีไข่อ่อนด้วย แล้วก็มี ไข่ดาวแฝดนะครับ เป็นไข่เป็ดนะครับ แล้วก็มี <laughs> ของชอบก็คือ ปลาหลดแดดเดียวทอดนะครับ ปลาหลดแดดเดียวทอดที่เนี่ยกิโลละ250นะ แต่ว่ามันเริ่มหายากขึ้นทุกวันทุกวันน่ะ ผมว่ามัน ก็ ให้แม่ค้าเขากินเถอะ หมายถึงให้แม่ค้าเขาไปเถอะถ้าเราจะกิน ก่อนอื่นก็ ใช้เวลาที่รอคอยนะครับ พริกแห้งพริกแห้ง โหใบกะเพราหอมมาก ใบกะเพราที่ ซื้อมาจากคุณป้าป้าดำ ป้าดำเขาปลูกเอง เป็นกะเพราบ้าน โอ้โหกลิ่นหอมใบเล็กๆกลิ่นหอมมาก มาเด้อครับพี่น้อง กินข้าวเย็นน้ำกันเด้อครับ มื้อนี้ เฮ็ดผัดกะเพราเครื่องในไก่เด้อครับเด้อ <laughs> ใช่ไหม ทางตรงไม่ต้องอ้อมกินกับข้าวมันปูด้วยนะ ถึงเวลาการเจาะไข่แดงนะครับ ถ้าหากใครชอบไข่แดงสุกๆเนี่ยก็ กลับด้านเอานะครับคือหมายถึงพลิกไข่นะครับแต่ผมชอบว่าสุกแค่ด้านเดียวพอ นะครับ สวรรค์เลย ซื้อ <coughs> 75หวยออก85ทำไมเนาะ ทำไมชีวิตเราต้องเป็นอย่างนี้ <laughs> ห่างๆก็จะไม่บ่นเลย <laughs> ฝากไว้ก่อนเถอะของสลาก เมนูผัดกะเพราในส่วนใหญ่ผมจะไม่ชอบตัดหวานเท่าไหร่นะ เพราะว่าผมชอบความดุดันของเขา แล้วก็ผัดจนหอมกระจุยกระจาย โอ้ เด็กแว้นเยอะจริง โอ้โหฟิน กินง่ายอยู่ง่าย แค่นี้ก็ ชีวิตเราก็มีความสุขแล้ว ถ้าถูกหวยนะป่านนี้ไปซื้อสเต็กกินแล้ว ว่าจะไปฉลองกินสเต็กสักหน่อยถ้าถูกหวย ถ้ายังไม่ถูกก็ยังไม่กิน เรากินเนื้อย่างก่อน <laughs> ทำเนื้อย่างกินก็อร่อยดีนะ เอ้า พอนานไปแล้วเรา กินอาหารเผ็ดๆแล้วก็กินน้ำเย็นๆสักขันหนึ่ง สวรรค์ หายเครียดเลย75ออก85 ไม่รู้ว่าทุกคนถูกหวยกันบ้างหรือเปล่าครับถ้าคนไหนถูกหวยก็ แสดงความยินดีด้วยนะครับ ฝากไว้ก่อนเถอะกองสลากยังไม่ถึงคิวเราใช่ไหม พอสิไหนๆก็จะพอแล้วไง งั้นเอาเป็นว่าวันนี้นะครับนายแทนขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับเมนูแสนง่ายที่ทำผมว่าใครๆก็ทำได้แน่นอนเพียงแต่ปรุงในรสชาติตามสไตล์ของครัวบ้านใครครัวบ้านมันนะครับคือความชอบของเราเป็นที่ตั้งอ่ะ บางทีแม่ค้ายังทำไม่ถูกใจเราเลยนะเพราะเขาไม่รู้ใจเราทั้งหมดหรอก เพราะฉะนั้นทำกินเองเราต้องจัดเต็มความถูกใจของเรา งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้นายแทนลาไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันเมนูหน้านะครับ แล้วก็ Facebook ยังไม่สามารถใช้การได้ครับ ยังพูดไม่สำเร็จ เดี๋ยว ถ้าสำเร็จเดี๋ยวเรามาพูดคุยทักทายผ่าน Facebook กันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้นายแทนลาไปก่อนนะครับ อย่าลืม Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม